สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะมุกคนสวยค่ะ หนูอยู่กับคุณแม่ หนูรักคุณแม่ค่ะ จุ๊บกันค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  อีหล่า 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 ไปซื้อผงชูรสให้แม่หน่อยเร็ว เนี่ย <laughs> แม่ใช้ไปซื้อผงชูรส เร็วๆ เข้า ไปซื้อผงชูรสเร็ว ไปซื้อน้ำปลาด้วย ไป เร็ว ลูกพี่น้อง ไปซอกหากุ้ง ไปซอกหาปลาหมึก ไปซอกหาหอยแมลงภู่ พี่น้อง มาค้ำมาคูนแต่พี่น้อง ป๊าดโธ่ ไปย่างอ้อมฝาชี ครัวคุณแม่ยิ่งรกอยู่ลูก มา เทิงโต๊ะแนวกินเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ พออกพอใจสิเปิดฝาชีพุ้นตัวนั้น โอ้เนี่ย ลูกกูคือกระโดดเจ็บแต่เจ็บบ่ลูก อีหล่าเจ็บบ่ลูก หิวแฮงติลูก หิวบ่ปราณีผู้ใดพี่น้อง ความหิวไม่ปราณีพี่น้อง ลนลานพี่น้อง หิวจัดพี่น้อง หิวจัดประหลัดบอกพี่น้อง เคยได้กินกุ้ง เคยได้กินหอยแมงภู่ เคยได้กินปลาหมึก เคยได้กินปลาทู เคยได้กินปลานิล เคยได้กินปลาดุก เคยได้กินปลาตะเพียนพี่น้อง เอาไปเอามาหิวพี่น้อง เลือดตาแทบกระเด็นแล้วพี่น้อง ตอนนี้คือนางลนลานแล้วพี่น้อง อาหารเม็ดก็เยอะแยะ พี่น้อง ข้าวคลุกปลาทูก็ได้กินแล้วพี่น้อง หิวอะไรอีกลูก อุ๊ย <laughs> ไม่เอาลูก ไม่เอา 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 อย่าบ้าบอ อย่าบ้าบิ่น โกรธจริงพี่น้อง น้องมะมุกโกรธจริง นางเอกซีรีส์ของแม่มาลูกมา เอกซีรีส์ หนูอย่ามาแสดงสิลูก โอ้ย ดูดิพี่น้อง ดูสิพี่น้อง กระจุยกระจายหมดเลยพี่น้องแถวนี้ อีกประมาณสัก 1 ปีพี่น้อง เป็นขุยหมดพี่น้อง หิวมากเลย หนูหิวใช่ไหมลูก หนูหิวจัดประหลัดบอกใช่ไหมลูก พี่น้อง ลูกสาวคุณแม่หิวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเดินไปหาพี่น้อง ว่าไงลูก ว่าไง มาคุยกันก่อน อย่าเพิ่งอารมณ์เสียลูก มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน มาคุยใกล้ๆ พี่น้อง ลูก Oh my God I don't know I don't know โอ๊ย <laughs> พี่น้อง ดูท่านผู้ชมชมหนูอยู่นะลูก ท่านผู้ชมชมหนูอยู่นะลูก หนูไม่อายเหรอลูก หนูอายไหมลูก หนูเป็นนางเอกซีรีส์ หนูเป็นนางเอกซีรีส์ชื่อดังนะลูก หนูเป็นนางเอกซีรีส์ชื่อดังนะลูก อย่าลูก อย่า อย่าหิวจัดประหลัดบอกลูก อย่าหิวจัดประหลัดบอก อ่ะ ขึ้นเก้าอี้โชว์ให้ท่านผู้ชมดูดิ ขึ้นเลยพี่น้อง ดูพี่น้อง ความหิวไม่ปราณีพี่น้อง แจ๋วเลย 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 คุณแม่ให้ขึ้นโต๊ะโชว์นะวันเนี้ย นางเอกซีรีส์คุณแม่ เดี๋ยวเมื่อไหร่รถหอยแมงภู่จะมานะ หนูหิวเนาะ หิวเนาะ อุ้ย พี่น้อง นางเอกซีรีส์ของคุณแม่พี่น้อง หิวจนดากตีพี่น้อง หิวจนดากตีแล้วลูก มา มา ไม่มีจิ้งจกให้จับหรอก นางเอกซีรีส์ของคุณแม่กำลังแต่งโตพี่น้อง แต่งโตที่แสดงซีรีส์เรื่องต่อไปพี่น้อง <laughs> สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวเด้พี่น้อง ตาฮักตาซังคือหยัง นางเอกซีรีส์ของคุณแม่ เดี๋ยวนี้นางเอกเรากำลังแต่งตัวนะจ๊ะพี่น้อง คอยชมจ้า คอยชมว่านางเอกซีรีส์ของเราจะเล่นเรื่องอะไร เรื่องต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง คุณแม่ หนูขอค่าตัวหนูเป็นกุ้งได้ไหมคุณแม่ หนูชอบกินกุ้งนะจ๊ะคุณแม่ ฝากเป็นกำลังใจให้นางเอกของเฮาแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องและคุณแม่นำจ้า สวัสดีจ้า